สวัสดีค่ะ เจ เค โน นำเสนอให้ชมกับบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะ หลังใหญ่ค่ะ บ้านสภาพดีนะคะ อยู่บนพื้นที่ขนาด หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ จอดรถได้ สามสี่ คันเลยนะคะ โรงจอดรถก็กว้างค่ะทุกท่าน เจ้าของขายเองค่ะบ้านหลังนี้ พื้นที่ใช้สอยภายใน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ห้องครัวค่ะ ราคา สามล้านสองแสนห้าหมื่น บาท โฉนดพร้อมโอนนะคะ มีแอร์ใหม่ สี่ ตัว เครื่องทำน้ำอุ่น เฟอร์นิเจอร์ใหม่ให้ตามรูปเลยค่ะ อยู่แถวมารีนวิลล์หนึ่ง ฝั่งตรงข้ามตะวันแดง เข้าซอยข้างโรงเรียนกุดเข้ห้วยบงวิทยา หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ถนนมะลิวัลย์ค่ะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ อยู่ใกล้ศาลจังหวัดชุมแพ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรค่ะ อยู่ในเขตของอำเภอชุมแพนะคะ อยู่ใกล้โกลบอล สองจุดสาม กิโลเมตร ห่างจาก Makro สี่ กิโลเมตรค่ะ ราคา สามล้านสองแสนห้าหมื่น บาท บ้านพร้อมที่ดินโฉนด หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ เป็นบ้านสองชั้นค่ะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายเข้าชมพื้นที่ด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินแนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ